อ่ามาปรับพื้นที่นาเนาะมื้อนี้เนาะปรับเฮ็ดนาเนาะหม้องนี้เนาะอ่าทางเทิงนี่สิเป็นสวนอ้อยทางเทิงนี่นี่เฮ็ดนาผักเทิงนี่ก็เฮ็ดนาเนาะแล้วมันสิมีหนองอยู่เทิงพุ่นเนาะมีหนองอยู่เทิงเพราะว่าน้ำนี่มีตลอดปีน้ำไหลเข้าหนองฮะแล้วหนองไหลลงมาใส่นาที่เฮ็ดนาอยู่นี่เราจะเฮ็ดนาเป็นผักเป็นผักลงมานี่เนาะมื้อก่อนห้วยมันจะไปไปทางนี้ห้วยในวันนี้ย้ายไหมย้ายห้วยมาพี่ถมห้วยเก่ามันจะมีห้วยอยู่นี่แล้วห้วยนี่มีน้ำตลอดปีเนาะห้วยเนาะจะเฮ็ดหนองปลาเฮ็ดนาได้สบายจะโอ้คักหลายดินนี่อ่ามีทางเข้ามาสะดวกสบายเนาะเพราะว่าเป็นทางทางสวนอ้อยเนาะเขาแปลงทุกปีทางรถเข้ามาแก้อ้อยอ่ามื้อนี้ก็คาดว่าน่าจะแล้วแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเราเฮ็ดเวียกอยู่นี่มามื้อนี้เป็นมื้อที่สองละฝนตกสี่ห้ามื้อละหากันเฮ็ดเวียกมื้อนี้สี่หกสิบขีดสามเนาะโคมาโซเนาะคลองนี่ถือว่าความลึกยังบ่พอเนาะมื้อก่อนมันจกบ่อยากได้มันดินมันแข็งแต่มื้อนี้มันแช่น้ำหลายมื้อแล้วถือว่าจกจกง่ายละเฒ่าแก่เพิ่นขับเองเนาะมื้อนี้เนาะอ่าสี่มื้อนี่ก็ยังยังบ่อยากปานใดอ่าโชเฟอร์นี่แม่นถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะโชเฟอร์เนาะผู้ขับอยู่ให้แม่นเฒ่าแก่เจ้าของรถเนาะ <laughs> ตั้งรถอยู่ไกลโพดเนาะบ่อยากได้จังหวะปานใด อ่าคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปงานหน้าสิแม่นงานหยังติดตามกันต่อไป